สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มการติดตามเพิ่ม Follow ของ TikTok กันค่ะ เพื่อนๆท่านใดยอดการติดตามน้อยๆแบบนี้อยากเพิ่มยอดการติดตามนะคะ ดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยค่ะ คลิกลิงก์ด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ แล้วเข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ kmm ขีด ที เอช แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย เป็นบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และมีแอดมินคอยบริการด้วยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยเช่นกันนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่อยากเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันได้เลยนะคะ เพื่อนๆท่านใดที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกัน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล ชื่อจริง นามสกุลจริง รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่าน อย่าลืมติ๊กตรงนี้ สอง ติ๊กด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ ลิงก์ Google ตรงนี้ได้ง่ายๆกันเลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว สามารถย้อนกลับได้เลย กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักด้านในแล้วนะคะ ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จะเป็นแพลตฟอร์มนะคะ ของแต่ละแพลตฟอร์ม แต่ละบริการก็อยู่ในแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ ในหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดหมู่รวดเร็วและบริการแต่ของละแพลตฟอร์มก็จะอยู่กันตรงนี้เลยค่ะ สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลย แพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น TikTok นะคะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นติดตามนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ขอเลือกเป็นแนะนำรวดเร็วตรงนี้แล้วกันนะคะ บริการด้านในมีอยู่หลากหลายบริการที่เป็นรวดเร็วนะคะ ขอเลือกเป็นด้านบนสุดตรงนี้เลย สี่แปดหนึ่งหนึ่ง จะเป็นตัวติดตามนะคะ หนึ่งพัน ติดตามในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาทเอง ตัวนี้จะเป็นรายละเอียดของแต่ละเลขบริการนะคะ ในส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกโปรไฟล์ที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกเป็นโปรไฟล์นี้นะคะ ต้องเปิดการติดตามด้วย งั้นยอดไม่ได้ขึ้นให้นะคะ ยอดเดิมอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ นำลิงก์มาวางกันได้เลยค่ะ ในปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ นะคะ ใส่กลับไป ยี่สิบ ค่ะ ในราคา สาม บาท กดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะคะ ระบบนะคะได้รับการสั่งซื้อกันแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในแถบนี้ค่ะ จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ แต่ละออเดอร์จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อกันไปแล้วนะคะ มีรายละเอียดของออเดอร์นั้นๆอยู่ด้วยนะคะ ในส่วนด้านหน้าตรงนี้ค่ะ จะเป็นเลขออเดอร์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึง นำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยนะคะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึงห้าช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยจะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code นะคะ ตัวนี้ สแกนได้ทุกธนาคารเลยนะคะ อังเปา Wallet ชีเพตัวนี้นะคะ ด้านในมีอยู่หลากหลายบริการด้วยเช่นกัน สามารถเลือกบริการกันไปได้เลยนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยู่ต่างประเทศตัวนี้จะง่ายดายการเติมเงินที่สุดเลยนะคะ และมี True Money Wallet อีกด้วยนะคะ ไปดูบริการกันค่ะ บริการของทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันเลย สามารถเลือกสรรใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลย ตรงรูปดวงตานะคะ กดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อหน้านี้กันได้ด้วยนะคะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนะคะ ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้กันไปให้กับเพื่อนๆได้เลย เราก็จะได้รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ ของทุกๆการ เติมเงินเข้าเลยนะคะ ไปดูตัวช่วยเหลือกันค่ะ ตัวช่วยเหลือตรงนี้เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้าเข้าช้าสักนิดนึงนะคะนำเลขออเดอร์นะคะมาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ หรือหากต้องการความสะดวกรวดเร็วก็เลือกเป็นไลน์คลิกกันไปตรงนี้ได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินนะคะ ช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมาแล้ว อยากรู้ยอดเงินนะคะ ก็อยากรู้สถานะด้วย สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ จากการสั่งซื้อไปสักระยะหนึ่งนะคะ ยอด follow ยอดการติดตามได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เป็น หนึ่งร้อยหก เลย ทางระบบใจดีบวกเพิ่มขึ้นมาให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการนี้กดผ่านลิงก์กันไปได้เลยค่ะ